สวัสดีครับ คุณแม่แก้ว คุณเขากายใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ คุณเขากาย พี่เขากาย ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อ แม่แก้วจะ เข้าบ้านแล้วค่ะ โทรศัพท์ร้อนละ ขึ้นสักสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ลง เก็บถั่วพูเก็บผัก ตัดหญ้าให้วัว ภารกิจยามเช้าค่ะเนาะ จะไปถากรุ่นมันต่อค่ะ มันก็แดดร้อนแต่ว่ามันเหลือนิดเดียวเนาะ ครึ่งวันน่าจะเสร็จค่ะ เหนื่อยนอนลืมเอารถขึ้น เอารถเข้าบ้าน อู้พริกดกเต็มเลย ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะเนี่ย กล้วยหอมทอง ดูพริกดูพริก เก็บถั่วพูมาแล้วก็เก็บพริกก่อนนะคะเนี่ย อืมมันดกเต็มเลยค่ะเนี่ย ขอบคุณสิบเก้าเลิฟนะคะ เก็บพริกค่ะ สวัสดีค่ะลุงลาย ขอบคุณนะคะแม่แก้วเพิ่งจะได้ดู โทรศัพท์เนาะ เก็บพริกค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เก็บใส่ แกงหน่อไม้นะคะ เก็บพริกเก็บถั่วพูค่ะเนี่ย เก็บพริกเก็บถั่วพู เมื่อวานนี้ก็ตำน้ำพริก เดี๋ยวมันสุกทิ้งเนาะ วานนี้ก็ตำน้ำพริกค่ะ วันนี้จะได้อยู่ วันนี้จะได้สองสองคลิปอยู่ค่ะเนี่ย ทำไฮไลท์สักสองคลิปนะคะ ถั่วพูนะคะ จิ้มส้มตำ จิ้มน้ำพริกก็อร่อย ปลูกต้นเดียวนี่ก็ได้กินอยู่ค่ะ ไม่ไม่ได้ปลูกหรอกเขาเรียกพริกมัน พริกมันเลี่ย พริกเลี่ยพริกเลี่ย ทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ไปค่ะเนาะ มันจะได้วิดีโอเราจะได้ไม่อยู่นิ่งๆนะคะ เก็บผัก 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 เก็บพริกค่ะ แมวก็ร้อง เดี๋ยวเนี่ยจะปล่อยลูก ขังกรงไว้ให้มันกินข้าว เดี๋ยวแม่แก้วจะไปสวนนอกเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ ใกล้จะสองชั่วโมงแล้ว ขึ้นประมาณอ่าสองชั่วโมงค่ะ ขอบคุณนะคะ สองชั่วโมงก็ลงค่ะเนี่ยใกล้แล้ว แก้วอาบน้ำอาบอะไรก็จะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย แดดก็ร้อนเนาะ ทำอะไรก็ทำ สงสัยมันหนาวแล้วมันก็ร้อนอ่ะ มันไม่ฝนไม่ตกเลยค่ะเนี่ย พริกสวนพริกสวนนี่เผ็ดมากเลยค่ะ ถั่วพูขนาดนี้อร่อย เม็ดนี้จะเอาปลูกแล้วเนี่ย นี่ก็ได้เวลาหนึ่งแล้วค่ะนะ ขอบคุณนะคะ เก็บ